สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมือสภาพมาที่กับเขาค่ะเมนูวันนี้เป็นอาหารจานเดียวค่ะพี่น้องจะพามาทำหมูทอดกระเทียมนะคะพี่น้องเป็นอย่างคือเอิ่นอาหารจานเดียวว่าเฮ็ดแตหมูทอดกระเทียมโปะกับเขาแค่นี้ก็เอาอยู่นะคะอันนี้ก็คือหมูสะโพกค่ะพี่น้องเราเลือกเอาหมูสะโพกนะคะ ที่จริงสันข้อจะดีสุดด้วยค่ะพี่น้องแต่ราคาค่อนข้างสิแพงเนี่ยนะคะเดี๋ยวก็เลยเอาเป็นสะโพกเอาค่ะอันนี้ก็คือสามเกลอค่ะกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกพอหยาบๆค่ะก็จะมีไข่ไก่มีหยังนะคะพี่น้องมาค่ะก่อนอื่นแล้วเข้ามาผสมกันเลยค่ะ เฮ็ดแบบบานๆเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องหวังหยังหลายค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะอยากจะทำแบบทอดเลยนะคะไม่ใช่แบบผัดค่ะถ้าเราเฮ็ดแบบผัดถ้าต้องแบ่งสามเกลอไว้ผัดสักหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ต่อยไข่ใส่ลงไป ไข่นี่จะทำให้หมูเรานุ่มขึ้นนะคะแต่สำหรับผู้ใดที่กินแบบว่าแข็งแน่นิดนึงได้อยู่กับบ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นมักแบบว่า หมูนุ่มนะคะผู้เฒ่านะคะพี่น้องตามด้วยรสดีใส่ลงไปค่ะ ตามด้วย ผงปรุงซอสปรุงรสฝาเขียว ตรงนี้บ่ตรงนี้ซ้ำนะคะพี่น้อง ค่ะแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนิดนึงพ่อค่ะพี่น้องที่จริงซอสปรุงรสฝาเขียวก็รสดีกับพ่อนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นจะใส่น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ น้ำตาลทรายนี่เวลาทอดมันจะทำให้หมูเราดำเร็วเด้อค่ะพี่น้องอย่าใส่หลายใส่พอมีรสปลาแหลมปลาแหลมของยายจะใส่ปลายช้อนโต๊ะค่ะหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเอาแป้งก่อนค่ะ แป้งทอดกรอบใส่ลงไปค่ะเพิ่มให้หมูเราเหลืองขึ้นแล้วก็ให้กรอบน่ากินด้วยค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคนชอบบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน บางคนก็จะใส่แป้งมันนำเด้อพี่น้องแต่อย่าบ่ใส่ด้วยจ้ะ เพราะว่าจะใส่ไข่ไปแล้ว ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะนะคะหมักไว้จะสีเลยค่ะ คลุกไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะบ่มีน้ำไข่เหลือค่ะมันจะเข้าไปดูดซึมในตัวหมูนะคะพี่น้อง นี่ค่ะคลุกนวดคลุกนวดคลุกอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นสันในบ่แนะนำให้นวดแห้งเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าสันในมันมันเละเร็วเฮาจับซื่อๆกำซื่อๆกะแหลกละค่ะแต่ของย่านั้นเป็น สะโพกค่ะพี่น้องนะคะก็เลยทำได้ เอาละค่ะได้ย่านวดไปเรื่อยๆจน แล้วแล้วเรียบร้อยทิ้งไว้สามสิบนาทีเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนทอดอีกรอบนึงจ้าเอาละค่ะพี่น้องหลังจากหมักหมูทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะเราก็สามารถเจียวกระเทียมก่อนนะคะพี่น้องกระเทียมอันนี้เจียวก็จะใส่เกลือแล้วก็แป้งทอดกรอบลงไปเจียวไว้เพื่อที่จะให้เอาโรยหนาเวลาที่เข้าทอดแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย พอเอากระเทียมใส่ลงไปให้ปิดไฟด้วยค่ะให้ความหอมมันอยู่ในกระทะในน้ำมันค่ะถ้าเราเปิดไฟแล้วผัดเจียวไปเรื่อยๆกระเทียมเราจะขมนะคะพี่น้อง พอกระเทียมเริ่มเหลืองค่ะให้เปิดไฟกลางนะคะพี่น้องแบบนี้ค่ะค่อยๆให้ความร้อนแทรกซึมเข้าไปค่ะรับรองว่าบ่มีขมเลยจะกรอบอร่อยเลยค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราก็จะได้กระเทียมที่กรอบเหลืองแบบนี้เลยค่ะพี่น้องรับรองว่าแซ่บนะคะหลังจากนั้นค่ะ เรามาทอดหมูกันค่ะพี่น้องหมูนี่บ่แนะนำให้ทอดทีเดียวเบิดเด้อค่ะเพราะว่าน้ำมันเท่าหน่อยแบ่งครึ่งนึงค่ะ เพราะว่าถ้าทอดเบิดนี้ค่ะพี่น้องความหอนบ่ทั่วถึงค่ะเฮ็ดเฮ็ดให้หมูเฮาบ่น่ากินค่ะพี่น้องมันจะไม่กรอบไม่เหลืองไม่น่ากินค่ะถ้าทอดทีละครึ่งจะพอดีค่ะ แต่ว่าถ้าใครใช้น้ำมันเยอะกว่านี้ทอดได้ทีเดียวเบิดเด้อค่ะ อันนี้น้ำมันมันหน่อยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะพอเขากระจายออกมาก็เต็มกระทะแล้วค่ะพี่น้องถ้าเขาใส่ทีเดียวเบิดนี่มันจะบ่แซ่บหมูเฮานะคะ ค่ะทอดไปเรื่อยๆค่ะเปิดไฟแห้งค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ต้องการเคี่ยวหมูหรือหยังค่ะเปิดไฟแรงๆให้หมูเราสุกเหลืองนะคะ ถ้าเอ่อทอดแบบว่าไฟอ่อนๆดึมๆดึมๆนะคะหมูเฮาสิเหนียว มันจะสุกเกินไปมันสิเหนียวบ่แซ่บค่ะเปิดเต็มที่แบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะนะคะพี่น้องก็บ่ได้ยุ่งยากหยังค่ะเยาเสื้อพี่น้องเฮ็ดได้แต่เยาเฮ็ดให้เบิ่งในแบบฉบับของเยานะคะเอาละค่ะเยาทอดให้เหลืองกรอบนะคะพี่น้องอาจจะบ่กรอบแบบกรอบคือกระเทียมนะคะพี่น้องให้มันเหลืองสวยนะคะเดี๋ยวเยาจะจัดใส่จานแล้วจะให้ดูตอนเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องหมูทอดกระเทียมง่ายๆแต่อร่อยค่ะพี่น้องโรยด้วยกระเทียมกรอบๆค่ะกระเทียมนี่เยาบ่ได้โรยเบิดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ากลัวจะได้กินเดี๋ยวมันสิบ่กรอบนะคะอันนี้เอาโรยไว้ส่วนหนึ่งก่อนแล้วอีกครึ่งนึงเอาใส่ถ้วยไว้ค่ะเพื่อสิกินก็ขอใส่นะคะพี่น้องกินคู่กับแตงกวากับน้ำปลาพริกแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่กินน้ำปลาพริกนะคะมันเผ็ดเพิ่นสิกินแต่แตงกวานะคะเฮาสามารถทำน้ำปลาพริกได้เลยหรือจะเอามะเขือเทศมาแก้มอีกก็ได้ค่ะอร่อยค่ะพี่น้องใส่ผักชีลงไปนำนะคะเป็นเมนูอาหารจานเดียวง่ายๆค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องมาค่ะ เอาถ้วยเอาซ้ำอาจารย์เขามาค่ะพี่น้องมากินเขาด้วยกันค่ะหมูทอดกระเทียมนุ่มๆหอมๆอร่อยๆค่ะ